สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนเลยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้กันในเรื่องของอักษรย่อนะคะ ซึ่งจะต่อจาก เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ซึ่งในเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนครูแดงก็ได้พูดถึงเรื่องอักษรย่อไว้นิดนึงนะคะ ในเรื่องของ เครื่องหมายมหัพภาคกันนะคะ ก็ไม่ได้พูดมากในตอนนั้น เพราะว่าจะให้แยกมาให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ในเรื่องของอักษรย่อ อักษรย่อคืออะไรนะคะ อักษรย่อก็คือการนำเอาตัวอักษรนะคะ บางตัวในคำคำหนึ่งนะคะ ใช้เรียกแทนคำเต็มโดยมากนะคะ มักจะเป็นพยัญชนะนะคะ แล้วก็อาจจะใส่จุดหรือ ไม่ใส่จุดด้านหลังนะคะ แต่ว่าทุกคำจะต้องใส่ไว้นะคะ นิยมนำเอาอักษรที่เป็นอักษรต้นพยางค์แต่ในบางครั้งก็อาจจะมีอักษรท้ายพยางค์มาก็ได้ ก็แล้วแต่มันไม่แน่นอนนะคะ หลักในการจำอักษรย่อเด็กๆจะต้องจำนะคะ ว่ามันจะต้องนำเอาตัวอักษรตรงไหนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เด็กๆจะต้องจำนะคะ เราจะคิดเองเออเองไม่ได้นะคะ เพราะอักษรย่อก็คือการนำเอาตัดทอนเอาตัวอักษรบางตัวในคำนะคะ มาย่อแล้วก็ใช้เครื่องหมายมหัพภาคใส่ไปด้านหลังของตัวอักษรนั้นๆนะคะ ตัวอย่างนะคะไหนเด็กๆลองมาลองดูกันนะคะ เด็กๆลองต้องจำด้วยนะคะว่าย่อมาจากอะไร เพราะเวลาเราเจอเราจะต้องอ่านคำเต็มของมัน เพราะพอจุดสอจุดตัวอักษรนี้อักษรย่อนี้ก็จะย่อมาจาก พุทธศักราชนะคะ ต่อไปใครเดาได้บ้างนะคะ ย่อมาจาก หม่อมราชวงศ์นะคะมจุดเฉยๆละคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ รอรอจุด อันนี้ใช้ได้ทั้งสองอันอาจจะใช้ว่าโรงเรียนหรือโรงแรมก็ได้แล้วแต่บริบทที่เรานำไปใช้นะคะทพยย่อมาจาก ทันตแพทย์หญิงค่ะกกน อันนี้ไม่ใช่อย่างที่เด็กๆเข้าใจนะคะ ไม่ใช่กางเกงในนะคะ แต่มันคือกองกำกับการตำรวจนครบาลค่ะ ต่อไปปน จุดปนก็คือ ไปรษณีย์นะคะ ถ้ามีตู้ข้างหน้าตู้ปนก็คือตู้ไปรษณีย์นะคะผสไม่ใช่พศนะคะผสก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ค่ะ ถ้าสอเฉยๆก็คือศาสตราจารย์นั่นเองนะคะ ถ้ารอสอก็คือรองศาสตราจารย์ค่ะ ดร ด็อกเตอร์ค่ะ ตชด ตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ เด็กๆจะต้องจำนะคะว่าตัวย่อแต่ละตัวเนี่ยมันย่อมาจากคำว่าอะไร หรือว่าคำนี้มีตัวย่อว่าอะไรเด็กๆจะต้องจำนะคะ นี่ครูแดงเอามาให้ดูเพียงแค่ตัวอย่างที่เหลือเด็กๆไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะนสพก็ย่อมาจาก หนังสือพิมพ์นะคะ ซม เซนติเมตรนะคะกมก็คือกิโลเมตรกกกิโลกรัม กทมก็คือกรุงเทพมหานครนะคะ อย.ล่ะคะ อย.คือ คณะกรรมการอาหารและยาค่ะ ททท.คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ก็อาจจะไม่ใช่ตัวหน้าสุดก็คือเอาคำที่แบบว่ามันสามารถสื่อสารกันได้เข้าใจนะคะครม.ก็คือ คณะรัฐมนตรีอันนี้ครม.เห็นไหมคะ สต.ก็คือย่อมาจากสตางค์นะคะ โทอันนี้มาเป็นคำตัดเอาคำหน้าก็คือโทรศัพท์นะคะ บางครั้งก็แค่พยัญชนะบางครั้งก็มาเป็นคำตัดทอนมานะคะ เพราะสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ อักษรย่อก็คือ การนำเอาพยัญชนะบางตัวในคำมาเขียนแทนคำเต็ม แล้วก็ใช้เครื่องหมายมหัพภาคกำกับลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยชน์ของอักษรย่อคืออะไร ก็คือทำให้ประหยัดเวลาและก็เนื้อที่ในการเขียน แต่สำหรับการพูดนั้นเราจะไม่นิยมเราไม่ควรที่จะพูดโดยใช้อักษรย่อเราควรที่จะพูดชื่อเต็มเพื่อให้ผู้ฟังนั้นเข้าใจได้ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของอักษรย่อที่ครูแดงนำมาเสริมให้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวครูแดงจะส่งแบบ Google Form ไปให้เด็กๆได้ทดลองทำกันนะคะ ทั้งในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนแล้วก็อักษรย่อกัน เพราะฉะนั้นตั้งใจ ทำความเข้าใจแล้วก็จะได้ทำแบบทดสอบได้คะแนนเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ